สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะ จะเรียกมิถุนหรือเมถุนก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ชาวลัคนาและราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ มีดาวพระพุธหรือเลข 4 นะคะ เป็นดาวประจำลัคนาและราศี หรือจะเรียกว่าเป็นดาววาสนาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดอยากเสริมวาสนาของตัวเอง สามารถใช้เลข 4 นะคะ หรือสีเขียวเสริมวาสนาตัวเองได้นะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์นะคะ แบบทั่วๆไปนะคะ อาจจะตรงกับท่านใดหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แต่ก็พอเป็นแนวทางนะคะ วันนี้เราจะพยากรณ์เรื่องของการงาน นะคะ การเงิน ความรัก สุขภาพและโชคลาภของชาวลัคนาและ ราศีมิถุนนะคะ ท่านใดอยากทราบเรื่องอะไร สามารถอธิษฐานในเรื่องนั้นๆได้เลย ขอให้คำอธิษฐานเป็นจริง ทุกประการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำทำนายกันนะคะ ซึ่งพอจะเป็น ส่วนหนึ่งที่นำไปประกอบการตัดสินใจของชาวลัคนาและราศีมิถุน ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เริ่มจากการพยากรณ์เรื่องของการงานในเดือนนี้นะคะ เรื่องของการงานได้บอกว่าชาวลัคนามิถุนจะต้องมีเรื่องตัดสินใจชั่งใจให้ดีเกี่ยวกับการงานนะคะ อย่างไรก็ตามบอกว่าคุณเป็นคนมีพรสวรรค์ สามารถจัดการปัญหาการงานต่างๆได้นะคะ อาจจะมีการอยากย้ายปรับเปลี่ยนเรื่องของที่ทำงาน หรือย้ายตำแหน่งที่ทำงานก็ได้แล้วดี ท่านใดหากมีปัญหาอาจจะขยับโต๊ะที่นั่งทำงานนะคะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นการปรับเปลี่ยน อาจจะทำให้งานของคุณนั้นมีความมั่นคงมากขึ้น หรือสบายตัวสบายใจมากขึ้นนะคะ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง บอกเรื่องของการเงินเนี่ย เขาบอกว่าคุณอาจจะอยากลงทุนนะคะ อยากลงทุนแต่คุณลังเลไม่แน่ใจ เพราะว่าในส่วนที่ใช้คุณลงทุนน่ะ นะยังเป็นอะไรที่คุณยังเห็นอะไรไม่ชัดเจน พอเรื่องการลงทุนคุณคาดหวังเรื่องของกำไรหรือผลตอบแทนจากการลงทุนพอสมควรนะคะ ในเรื่องของการลงทุนบอกให้คุณเฝ้าดูนะ ถ้าคุณอยากลงทุนอะไรช่วงนี้ให้คุณเฝ้าดู ติดตามดูในเรื่องราวที่คุณอยากจะลงทุนเสียก่อนนะคะ มาเรื่องความรักกันบ้าง เรื่องความรักก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์เลยนะคะ เป็นที่เสน่ห์ดึงดูดเป็นคนแต่งตัวมีรสนิยม ใครเห็นใครก็รักชอบคุณนะคะ และ confirm ไพ่ใบที่2เลยว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยนะคะ คุณก็ จะมีคำอธิษฐานในเรื่องของความรักของคุณให้สมปรารถนาเรียกว่ามีแรงพลังที่อธิษฐานความรักได้สำเร็จนะคะส่วนไพ่ใบที่3เป็นไพ่เรียกว่าแลกเปลี่ยนช่วงนี้ความรักของคุณอาจจะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนความคิดต่อกันและมีความรักความเข้าใจต่อกันนะคะ ค่ะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้าง เรื่องสุขภาพว่าช่วงนี้คุณแบบเหน็ดเหนื่อยมากกับเรื่องของการงานนะคะการงานการปรับเปลี่ยนเรื่องราวใดๆนะคะไพ่ใบต่อมาบอกว่าช่วงนี้เรื่องของสุขภาพคุณอาจจะมีเรื่องของเป็นเป็นหายหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะคะประมาณนี้ก็ไม่ได้หนักอะไรบอกว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องของสุขภาพคุณจะพบแนวทางหรือวิธีการรักษาหรือบำบัดที่ดีนั่นเองจะมีคนส่งข่าวคุณนะคะว่าไปรักษาที่นี่นะคะหรือไปดูแลสุขภาพด้วยวิธีนี้จะมีคนแนะนำหรือเชิญชวนคุณไปเรื่องของการดูแลสุขภาพเพื่อให้ดีขึ้น นะคะ มาดูโชคลาภกันบ้างเขาบอกโชคลาภจริงๆแล้วคุณอะทำแต่งานไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของโชคลาภใดๆเลยนะคะ เรื่องของโชคลาภของคุณคุณบอกว่าโอ๊ยคุณคนมีเรื่องของโชคลาภอะมายากจังเลยแต่นะคะถึงแม้จะมีโชคลาภยากอะคนลัคนาและราศีมิถุนน่ะจะได้โชคลาภจากความฝันช่วงนี้เพราะฉะนั้นนะคะคุณฝันอะไรลองตีฝันดูนะคะเข้าไปเช็คดูใน Google ก็ได้ค่ะว่าเป็นเรื่องราวใดๆแล้วฝันนั้นน่ะนะคะไปในทางไหนที่จะให้โชคคุณอย่างไรนะคะ มาดูบทสรุปของชาวลัคนาและราศีมิถุนกันบ้างนะคะ ในไพ่ใบสรุปในชุดนี้นะคะไพ่ใบสรุปบอกว่าในใบแรกนั้น เขาบอกว่าช่วงนี้เลยนะคะเนี่ยขึ้นไพ่ The Devil นั่นหมายความว่าเป็นไปได้นะคะว่าคุณฝันแม่นแล้วคุณจะได้โชคแบบฟุกๆเฮงๆ นะคะเป็นไปได้เลยนะคะประกอบกันตรงนี้ส่วนใบที่2เลยค่ะใบที่2บอกว่าพอคุณได้เงินมาช่วงนี้คุณอาจจะอยากเก็บเงินนะคะเก็บเงินหรือแบ่งจัดเก็บเรื่องของการเงินของคุณไว้นะคะเพื่อการลงทุนหรือใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายก็ดีและใบที่3นะคะเขาบอกว่าลัคนาและราศีมิถุนคุณจะสุขสบายมีความสุขนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายมากเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณจะเป็นคนที่ คนไว้ใจอยากพูดอยากปรึกษาคนช่วงนี้ราศีมิถุนอาจจะมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องราวต่างๆและคุณก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาที่ดี นะคะเช่นกันนะคะ ค่ะก็ขอให้ชาวลัคนาและราศีมิถุนมีความสุขนะคะสมปรารถนาในเรื่องที่อธิษฐานนะคะ ปีติสุขเบิกบานทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ